ตังเป็นคนที่เรื่องมากมากๆเลยค่ะ หมอก็ต้องเก่ง เป็นหมอที่มีประสบการณ์ สินค้าที่เป็นของแท้แล้วก็มีความปลอดภัย ได้มาตรฐาน ผลลัพธ์อะค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ตังกังวลมากที่สุด จะต้องได้ผลลัพธ์ที่ตังรู้สึกประทับใจ แล้วก็ตรงกับที่ใจตังต้องการนะคะมันก็ไม่ได้เรื่องมากไปใช่ไหมคะ
Okay.
สวัสดีค่ะ ชื่อติงตังเขียนฝันกังวานเจริญกุลนะคะ ปัญหาของหน้าตังนะคะ ที่ตังเครียดมากเลยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยก็คือเรื่องของรูปหน้าของตังค่ะที่กรามค่อนข้างใหญ่ แล้วก็หน้าไม่เท่ากัน อีกทั้งก็คือมีริ้วรอยที่หน้าผากเยอะมากทำให้คิ้วของตังอะค่ะตกตังไม่ชอบเลยค่ะ มันทำให้ตังกลุ้มใจมากๆ ไม่เชื่อลองดูสิคะ เห็นไหมคะ พอตังเลิกคิ้วอะค่ะ หน้าผากก็ย่นแล้ว หรือเวลาตังยิ้มเนี่ย หน้าตังตรงเนี้ยก็ออกมาใหญ่มากทั้งที่บริเวณนี้ของตังอะมันแคบ
คุณครับมองหน้าตาของคุณแล้วนี่เหมือนดังดอกไม้เลยนะฮะ
คือคุณจะบอกฉันว่า <laughs> ฉันสวยงามแล้วก็สดใสอะค่ะ
บานนะฮะ หน้าตาของคุณเนี่ยมันบานนะครับ
ปัญหาหน้าของตังอะค่ะมันแย่มาก เอาจริงๆตอนนี้มันทำให้เราขาดความมั่นใจอะค่ะ ตังก็ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาเยอะมาก ในร้านที่เป็นคลินิกหรือว่าที่มีชื่อเสียงที่แบบมีคนรีวิวปากต่อปากกันมามากมาย แล้วตังอะก็มาพบกับคลินิกนีโอ ซึ่งพอตังเข้าไปอ่านหรืออะไรต่างๆแล้ว ตังพบว่าที่ร้านนะคะเป็นร้านที่มีความปลอดภัยมีมาตรฐานมาก ตังก็เลยเดินทางมาไกลมากเลยนะคะ จากบ้านตังเดินทางมาไกลมาก แต่ตังก็รู้สึกว่าถ้าเรามั่นใจอะเราก็อยากจะมาร้านนั้นนะคะ เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ คือหลังจากที่ได้พบกับคุณหมอค่ะ คุณหมอได้แนะนำปัญหาต่างๆเกี่ยวกับหน้าตัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ตังกังวลมาและตรงกับใจตังมาก เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรายิ่งมั่นใจในที่คลินิกนีโอมากๆกว่าเดิมอีกค่ะ แถมทั้งคุณหมอค่ะยังแนะนำในเรื่องอื่นเพิ่มเติมให้กับเราที่จะสามารถปรับบุคลิกหน้าตาเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยอะค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ
คือในเคสนี้นะครับก็คือ น้องเขามีปัญหาว่าเวลาน้องเขายกคิ้วแล้วเขาคิ้วเขาตก สังเกตไหมครับว่าคิ้วเขาตก วันนี้ผมจะฉีดยกคิ้วให้น้องเขาหลักการของการที่คิ้วตก เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะมีกล้ามเนื้ออยู่สองมัด ก็คือมัดที่จะยกช่วยยกหน้าผากตรงนี้นะมัดนี้เขาเราเรียกมัดนี้ที่ช่วยยกคิ้วเนี่ยมัดนี้เรียกเรียกว่ามัด frontalis muscle ซึ่งมัดนี้จะช่วยทำให้เราคิ้วเรายกขึ้น แต่ถึงแม้น้องเขาจะใช้กล้ามเนื้อมัดนี้ในการยกคิ้วก็จริง แต่ก็จะมีกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งที่ทำให้กดหางคิ้วลง มัดนี้เราเรียกว่า โอ โอ muscle หรือ orbicularis oculi ซึ่งมัดนี้จะเกี่ยวกับการทำให้เราหลับตาหลับตาปีสิครับหลับตาปีฮะซึ่งมัดนี้จะเป็นตัวที่กดคิ้วเขาน้องเขาลง หลักการของผมก็คือว่าผมจะยกหางคิ้วเขาด้วยเขาขึ้นด้วยการใช้โบท็อกซ์ของอเมริกา เราใช้ยี่ห้อ Allergan เพราะว่าเรารู้ว่าตำแหน่งที่เราจะฉีดในการที่จะยกหางคิ้วเนี่ยเป็นตำแหน่งที่กล้ามเนื้อค่อนข้างที่จะมีขอบเขตค่อนข้างเล็กมาก ต้องระวังว่าถ้าเราใช้ยี่ห้ออื่นที่ที่มันมีการกระจายตัวสูงอาจจะไปกระทบกล้ามเนื้อมัดอื่นนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะแก้ให้น้องเขาก็คือน้องเขามีปัญหารูปหน้าไม่เท่ากัน แน่นอนเราก็ต้องใช้วิธีการปรับรูปหน้ากล้ามเนื้อที่เราฉีดก็คือ masseter muscle บริเวณนี้ แต่ยังไงการฉีดทุกครั้งที่จะฉีดเราก็ต้องระวังว่าจะมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งที่วิ่งมาจากมุมปากที่เกี่ยวกับการยิ้มที่เรียกว่า risorius muscle ซึ่งมัดนี้เองเนี่ยเราจะพบว่าบางคนถ้าฉีดไม่ดีเนี่ยไปโดนกล้ามเนื้อมัดนี้ปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ยิ้มยิ้มแล้วแข็งหรือยิ้มไม่ได้ และขณะเดียวกันตรงนี้ผมก็จะใช้วิธีการฉีด ด้วยโบท๊อกซ์ Allergan เหมือนกัน เพราะว่าการฉีดด้วย Allergan เนี่ยจะทำให้มีการกระจายตัวได้น้อย แล้วก็ออกฤทธิ์ได้เร็ว แล้วก็อยู่ได้นานกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ตังก็ทั้งเก็บริ้วรอยยกคิ้ว แล้วก็เก็บกรอบหน้าของตังนะคะ เพื่อปรับรูปหน้าที่มันไม่เท่ากัน ด้วยโบท๊อกซ์ของ Allergan ที่เป็นจากอเมริกานำเข้านะคะ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งราคาตอนนี้คุณหมอก็ลดที่ร้านอะลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็คือตกประมาณ unit ละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเองค่ะ ซึ่งคุ้มมากๆ จากที่ตังทำมาตังรู้สึกว่ามันเสร็จไวมาก แล้วก็ไม่เจ็บเลยอะ คืออัศจรรย์มากปกติแล้วคือที่จินตนาการไว้อะค่ะ คือคงน้ำตาไหลแล้ว แต่คือนี่แบบเสร็จแล้ว แล้วก็รู้สึกดีมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลกันเนาะว่าริ้วรอยที่ยกคิ้วไปประมาณ สอง อาทิตย์จะเป็นยังไง แล้วก็กรอบหน้าอีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ยังไงใครที่อยากจะมาปรับรูปหน้าแล้วก็เก็บริ้วรอยนะคะ ตังแนะนำที่คลินิกนีโอเลยค่ะ มากันนะคะ